คุณแม่ เวียร์ ศุกลวัฒน์ เปิดโฉมหน้าหวานใจลูกชาย สวยน่ารัก สนิทสนมเอ็นดูกันสุดๆ บนอินสตาแกรมของคุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่ของพระเอกซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ได้เผยให้เห็นช่วงเวลาอบอุ่น ขณะไปเที่ยวทะเลและทำบุญพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว โดยแต่ละภาพที่คุณแม่พลอยไพลินได้โพสต์นั้น แสดงให้เห็นถึงความเอ็นดู ความสนิทสนม กับหวานใจของลูกชายเป็นอย่างมาก พร้อมแคปชั่น Love you all